สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ มามา
คนไหนอะมาดาม pop คนไหน
มา
รู้ว่าจะพูดถึงในไลฟ์ก่อน
มา
โอ้ เด็กๆคงดีใจเนาะขนมเยอะแยะเลยนะสมัยเราเป็นเด็กๆเราคงจะดีใจนะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
มันหลายโรงมันหลายที่
อัน นี้มอบเป็นโรงเรียนละห่อห่อใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
สามโรงได้สามโรงเรียนแล้วก็ของเรา
จ้ะ อ่ะเสือไปรับมอบ
เป็นขนมจาก
จาก
มาดามป๊อกคนสวยนะ
มาดามป๊อก
มาดาม
มาดามป๊อกคน
ต้องมีคนสวยด้วยนะ
ป๊อกสุดสวย
ใช่ใช่เอ้าเฮ้ยมาถูกจังห
สวย
<laughs> มาดามป๊อกสุดสวยเหรอ
วะด้วย โอ
มาถูกจังหวะอ่ะร้อรอ
หายไปไหนมากลับจากหาหมอเนี่ยฮะ
ต้องคนสวยด้วยนะไม่สวยไม่ได้นะ
ใช่มาดามป๊อกคน
เออ
เอา
สวยอะ
เออ
เร็ว เอายาไปเก็บ
เอ้าเสือ
ไม่มีใครใส่ชุดนักเรียนด้วยเหรอ
ขนยามาเป็นรถเลยเดี๋ยวรอเพื่อน
วัน
ฮะ
มาก่อน
ที่10อ่ะ
อ๋อ
ไม่มีใครใส่ชุดนักเรียนเหรอ
เขามีชุดแบบ
มีชุด
เช่าชุด
เซอร์ไพรส์
แล้ว
มา
เหรอ
เช่าชุดคนละชุดมาแล้วจากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ดเลยเหรอ
ร้านเช่าชุดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
เหรอ อ่ะหนูจะมาในชุดนักเรียนแล้วกันเผื่อหนูไปเข้าคิวได้ขนม
อลังการงานสร้างทุ่มทุนกันมาก
<laughs>
เอ้าจริงเหรอมาดามป๊อกจะเข้าคิวด้วยเหรอ
เอาเสือไปดิ
ฮะ เอาก็เป็นนักเรียนอ่ะ
จะเข้าคิวด้วยเหรอ
มาในนักเรียนอ่ะ
เออเออ
เอาเสือไปรับมอบนะไป
พี่เสือรับมาอาใครจะถ่ายให้หนูบ้างใช้นี่
ป้าดา
ยังไงขากล้องอะไรเลย
ยังได้อยู่นะ
อืม อืม ให้เสือเป็นตัวแทนนะเพราะหล่อที่สุด
ขอบคุณมาดามป๊อกเนาะที่เอารถ Honda Jazz มาเป็นของรางวัล
มามอบให้
อืม
ของรางวัลวันเด็ก
มาให้
<laughs> มา
วันเด็ก
พี่เสือ
จับฉลากเหรอ
ไม่ใช่เขาขนมา
ขนมเหรอ
เออ
ขนขนมมา
โอ
ของเรา
ไม่หมดยังไม่หมด้หมดยัง
อาหารมาเลย
อันนี้หมดแล้ว อันนี้ของโรงเรียน
อันนี้ของโรงเรียน
โรงเรียนพรุ่งนี้ ก็มีของโรงเรียนของ
เขาแบ่งเขาแบ่ง
วันนี้วันพฤหัสโรงเรียนจัดวันศุกร์
อืมอืม
สองห่อเสือรับสองห่อ
โรงเรียนพรุ่งนี้ วันนี้วันพฤหัสพี่เสือ
โรงเรียนจัดวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่ะ
ก็แปลว่า
อันนี้
เสือสองห่อ
วันเสาร์ เด็กๆจากโรงเรียน
ป้าดา
จะมา
จากที่
ไปรับ
ที่นี่
บ้านก็จะมาที่นี่
ใช่
อ่า
ให้ประกาศให้ไหมพรุ่งนี้
นะฮะ ใช่
ประกาศเลยค่ะ
ประกาศใช่ไหม
ประกาศเลยครับ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวประกาศที่โรงเรียนให้เนาะ
อืม
มี
ครับ
ถ้าใคร แข่ง เราไปดูในคลิปป้าแตนมีต่อจิ๊กซอว์ได้เงินรางวัลมี
กิจกรรมเยอะ
เหรอ
การรับทุนการศึกษาด้วย
กิจกรรมเยอะมาก
เอาเหรอโอ้เดี๋ยวจะประกาศให้นะพรุ่งนี้นะ
โอ้
อืม
เพราะว่า
ทุนการศึกษาตอนนี้เกือบหมื่นแล้ว
ถ้า เออ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหลมาเกือบหมื่นแล้วอัพ
อืม
ใครใครเล่น
เผลอๆอีกนะอีกเยอะ
เล่นเกมแล้วโอเคแบบ มีทุนให้เอออะ
โอเคโอเคได้
เมื่อ
อันนี้ของโรงเรียนโอเค
นะให้มาดามป๊อกไป
ค่ะ ค่ะ
โปรโมทเลย
รางวัลก็เยอะ
รางวัลก็เยอะ
อ่า
รางวัลใหญ่รางวัลเล็กรางวัลน้อยมีเยอะ
โอเค
ใช่ค่ะ
มาก
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวจะประกาศให้พรุ่งนี้เพราะ
ครับ
เออ
อืม
ดีเด็กจะได้มา
ว่าเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาจะไปมอบทุนที่นั่น
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จก็จะประกาศด้วย
จ้ะ
ครับผม
ว่าให้มาต่อ
อืม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาดามป๊
โรงเรียน
ค่ะ
อปมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณ
นะครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
มากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า นี่นะคะรับมอบเรียบร้อยค่ะ
ขอชิมก่อนสักห่อได้ไหมเนี่ย
เด็กๆนะมาเด้อขนมเยอะทุนก็เยอะ
เสือบอกว่าขอชิมสักห่อก่อน
แล้วก็แกะชิมได้พี่เสือ
เสือ เสือจะเข้าสู่วัยเด็กใช่ไหม
เด็กชายเสือ
<laughs> แอนที่สุด
อ๋อสันติสุข
อ๋อบ้านสันติสุข
สันติสุขสระแก้วไง
กับ สระแก้ว
อืม
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ของโรงเรียนติดกัน
สองโรงเรียน
อ่ะ
ตรงนั้น
อืม
แล้วก็ศูนย์เด็ก
โอ้เนี่ยนะดูนะอย่างละสอง
เยอะแยะเลยบุญ
อย่างละสองอย่างละสอง
ก็ขอให้
เพราะว่าจะตรงกับวันเกิดด้วย
มาดามป๊อปนะฮะ
ขอให้มาดามป๊อป
อืม
วันที่10 มกราวันเกิด
สวยๆวันสวยคืนเด้อ
เนาะ
จ้ะรวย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 
วันที่ 10 พอดีเลย
ยิ่งให้ยิ่งได้
ก็เลยทำบุญไปด้วย
อืม จ้ะ
อืม
โอเค
อืมโอเค
อ่าขอบคุณมากเลยค่ะ
โทรศัพท์เอาคืนนะ
เดี๋ยว stop ก่อนจะได้
ตอนนี้ป้าก็
ไปน้ำยากำลังเดือดเลยนะครับพี่
ไปดูน้ำยาเขาเป็นยังไงน้ำยาเขาเนี่ย
นี่นะ นี่เดือดแล้ว
โอ้โหหอมอบอวนเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อน้ำยา
น้ำยาเจ
น้ำยาอันนี้ใส่กะทิไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่
น้ำยาปลา
น้ำยาไก่
เต็มๆเลยท่านผู้ชมโอ้ดูเข้มข้นมากเลยโอ้
โอ
เสือเมื่อเช้านี้มันไม่มีนี่มันก็อีกสีหนึ่งนะ
เมื่อเช้าตอนที่พี่เสือกิน
ถ้ามันมีนี่
โหมัน
นั้นยังไม่มี
มัน
เข้าจมูกคอยเลย
ก็มีอีกสีหนึ่งไง
ไอ้ผัก
นี่
ยังไม่มีใบมะกรูดนะฮะแต่ตอนนี้
ใช่
หอมมากเลย
ครบเครื่องแล้วนะฮะ
ดูฮะนี่ฮะ
ครบเครื่องเรื่องผู้หญิง
เสือถึงกับน้ำลายไหลเลยทีเดียว
มีอะไรมา
ผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่เป็นห้องเลยละ
เดี๋ยวพี่เดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
แต่งตัวรอไปไหนมาเนาะเนี่ย
ไปอบรมกปนมาพี่
ผู้ใหญ่มองมาพี่เสือ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ
เป็นตัวแทนป้าอยู่
มาที่นี่ต้องรออย่างเดียว ไปเสือไปรับแทน
ค่ะพี่เสือรับแทน
ให้พี่เสือรับแทนเนาะ
ใช่
ครับ
เป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
ค่ะ ท่านผอ.ก็เรียนเชิญป้ากับคณะยูทูบไปร่วมงานวันเด็กพรุ่งนี้นะคะ
แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่ง
ครับ
พี่เสือ
พรุ่งนี้มีงานวันเด็กที่
ค่ะ
โรงเรียนบ้านสรศรีพี่
สรศรีค่ะ
โรงเรียนบ้านสรศรี
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะก็คือจัดในโรงเรียนเนาะ
เลิกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เริ่มแต่9 โมง ครับเริ่ม
เริ่มตั้งแต่9 โมง
เดี๋ยวนำสอง
ครับ
ครับ
ค่ะ
9 โมงเช้าเลยเหรอ
ผมนะฮะ
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปตั้งแต่6 โมงเช้าเลย
แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย
พรุ่งนี้วันเด็ก
มีป้าย
อ๋อนี่ป้าย
ป้ายค่ะท่านอาจารย์ฝากมาให้
ที่
อ๋ออาจารย์ฝากป้ายมา
เพราะว่า
ที่ป้าสั่งป้ายใช่ไหม
โอเค
ผมไปอบรมกปนเจอ
ใช่
อืม
ท่านก็เลยฝากมา
เพราะว่า ประสานงานไปแล้วบอกว่ามินจะไปประชุมเหมือนกันไปอบรมเหมือนกันอาจารย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาป้ายฝากมาให้ป้า
อ๋อ
พรุ่งนี้วันเด็กเริ่มกี่โมงคะ
9 โมงครับพี่
9 โมง
9 โมงเช้าอุ๊ย
จากที่โรงเรียน
เฮ้ยเรามีชุดเด็กไหม
ถ้าเราแต่งชุดเด็กไปโอ้ไม่ใช่ชุดนักเรียนไปเราได้ขนมไหมคะ
ได
พี่เสือถ้าป้าจะไปนี้ก็
้
อ๋อเราก็เป็นเด็กอยู่ที่จำปา
จะบอกป้าไปงาน
โอเคครับได้ครับ
ดงไง
ค่ะเราประสานงานมาโอ
ได้ครับ โอเค
เราเป็นเด็กที่
เคนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
วังปู่ไง
ผม
นะคะพี่เสือขอบคุณนะคะ
ตอนเช้าไปวันเด็ก
ขอบคุณครับ
ตอนเย็นไปงานบุญประไทยครับเปลือก
ใช่แล้วค่ะจะเจอกันนะคะที่บุญประไทยข้าวเปลือก
ครับผม
เออจ้า
เหมือนกันแล้วก็วันเด็ก ค่ะ ค่ะกลับแล้วนะคะ
ครับ
จ้
เพราะว่า
เอ้ามา
ผมโอเคครับ
า
ไวไป
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็ต้องไปเตรียมงานวันเด็กช่วย
มาไวเคมไว
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากค่ะจ้ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเป็นเด็ก
ไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
ผู้ใหญ่วันนี้ก็
ดูพูดเราจะไปเป็นเด็ก
เอ้าก็ไปเป็นเด็ก
นี่จ้ะ
เป็นเด็กป่าเป็นเด็กป่า
สินะวันเด็กเนาะ
<laughs>
โอเคครับ
ค่
จ้า
บ๊ายบายค่
ะ
ครับผม
ะค่ะ
โอ้วันนี้นะคะมีข่าวดีทั้งวันนะ
ข่าวดีทั้งวันเลยวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่า
อืม
ไปก็จะไปซื้อขนมวันเด็กด้วย
นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืม
เออเอา อาดาด้ากินแล้วเหรอ
ค่อยกินแล้วส่วนใครก็ไม่กินค่อยก็กินคนเดียว
ขนมจีนน่ะนะ
ค่อยกินแกงปลากระป๋อง
อ้าวเธอไม่ได้กินขนมจีนเขาเหรอ
ค่อย ค่อยมาค่อยก็กินแกงปลากระป๋อง
อ๋อ
ก็หิวข้าวกินขนมจีนก็ต้องกินข้าว ค่อยก็เลยกินข้าวก่อน
นี่เหรอข้าวเหนียวเหรอ ไม่หาอะไรห่อ
แล้วลมมันพัดก็เอาเข้าตู้กระจกไว้
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวหรือกินขนมจีนก็ต้องกินกับข้าวนะก็กินอิ่มแล้วมันก็ไม่อยู่ท้อง
ฉันสั่งพริกแกงเจมาแล้วรอ อยากกินไม่ได้กินนานแล้วนะขนมจีนก็เลยเดี๋ยวทำ
อืม แล้วสรุปแล้วเสือไม่ได้ไปรับคือป้ารับมาบอก
มารอแล้ว
อืม
มาจะหาข้าวโผกว่ามารอเด็กแล้วจ้า
อืม
อ๋อตอนแรกถ้ามาไม่ทันให้ไปรับเด็กเนาะ ใช่ไหม
ตอนแรกคุยกันเมื่อเช้าว่า น่าจะรับ
เอ๊ะเรายังไม่ได้สวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่เนาะเมื่อกี้น่ะ
อืม
เออลืม ลืมเลยเพราะว่าปีใหม่มันผ่านไปแล้วก็เลยลืม